ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่านักแสดงจากบัวผันฟันยับครับผม ปรบมือตามจังหวะกันด้วยทุกคน เธอ คือเพลงต้องจบแล้วนะฮะเพราะว่าพิธีกรขึ้นมาแล้วสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วก็นักแสดงทุกท่านนะฮะยืนแถวตรงทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็อย่าซนนะคะ นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะต้องขอต้อนรับนะครับทำไมเสียงหาย <laughs> ต้องขอต้อน อ๋อเพราะว่าสนุกกับทุกคนนะฮะต้องขอต้อนรับแขกผู้เกียรตินะฮะแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ การแถลงข่าวนะครับรอบสื่อนะฮะวันนี้บัวผันฟันยับรอบกาล่ารอบปฐมทัศน์ครับผม เป็นการร่วมมือกันนะฮะระหว่างช่อง 3 นะครับแล้วก็ M Picture นั่นเองนะครับบอกว่าวันนี้จัดเต็มมากๆนะฮะเราจัดงานกันแบบ fun fair เลยเป็นงานวัดนะฮะเรียกว่าจัดกันบนไอคอนสยามเลยนะครับและที่สำคัญนะวันนี้ทุกท่านได้ตรวจ ATK กันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็วันนี้มีการ live streaming ทุกช่องทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตทุกท่านด้วยนะฮะอาจจะมีการติดภาพหรือว่าติดใครบางคนนะฮะก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับเรามีการ live streaming นะฮะผ่านทาง Facebook นะครับ YouTube TikTok นะฮะของทาง Channel 3 Thailand แล้วก็ 3 Plus นะครับหรือจะเป็น Facebook YouTube ของ M Picture นะฮะและ Facebook ของ Major Group นะฮะรวมไปถึง True ID ช่อง ID Station ที่สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันเว็บไซต์และกล่อง True ID TV ของช่อง 894 นั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกชมทางช่องไหนอย่างไรนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้ใครถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอต่างๆนะฮะอย่าลืมนะฝากแฮชแท็กนะครับบัวผันฟันยับกาล่าเอาให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยเนาะนะทีนี้เรามาพูดคุยกับนักแสดงของเรานะฮะ ทุกท่านคะทำไมแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยคะ
ดิฉันโดนหลอกอยู่คนเดียวเลยเนี่ยบอกให้แต่งแนวทหารมานี่ก็จัดทหารมาอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ นี่คือทหารใช่ไหม
ใช่จะเป็นนักรบไงตามจริงเรื่อง
ดิฉัน คุณคะดิฉันเตรียมสูทไว้อย่างสวยงามนะคะแล้วดูสิคะดิฉันแต่งเป็นคนขับรถเลยค่ะ
ดิฉันทหารค่ะโดนหลอก
อะไรคะ
เออเนี่ยแล้วนางก็แต่งสวยอยู่
อ๋อ คุณก็จริงคุณจันอาบ
รับบทเป็นนางเอกค่ะ
อาทายเธอจะไปร้องแรปไปร้องแรปที่ไหนจ๊ะ
ตอนแรกผมก็จะใส่อย่างเขาเนี่ยฮะเสื้อหนังเนี่ยฮะแล้วก็กางเกงธรรมดาฮะ
จ้ะ
ผมมาไม่ทันนะเขาแจกเสื้อหมดไปแล้ว
อ๋อ คุณแม่ฮายจ๊ะ
ค่ะตอนแรกคุณแม่แต่งมาเต็มแล้วก็บอกไม่ต้องแม่ใส่อย่างนี้เลยนี่คิดว่าตัวเองเป็นชาวบ้านสี่อยู่นะเนี่ย
สมัยสี่
ชาวบ้านสี่
สมัยสี่สมัยสี่ส่วนกราฟหล่อมากเลยอ่ะ ก็มือดีแต่ไงก็มือดี สุด เลย
นี่มาจากบ้านกับแม่มาจากบ้าน
อะไรฮะ เธอใจเย็นจ้ะฉันชมแค่ประโยคเดียวจ้ะ มากจ้ะนักเรียน
แม่ไม่พูดแล้วถ้ากรีดขนาดนั้นแม่ไม่กล้าพูดแล้ว
คุณหน่อยแล้ว
ตอนแรกมาก็แต่งตัวแบบแม่ กราฟมาซื้อชุดตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูก พอขึ้นเวทีเป็นอย่างนี้เลย
ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยกับผู้กำกับแล้วก็ Executive Producer ตอนนี้ให้ทุกท่านเนี่ยแนะนำตัวแล้วก็บทที่ได้รับกันนิดหนึ่งนะฮะเชิญคุณพ่อก่อนเลยค่ะ
ขอให้ใจหายเหนื่อยก่อนได้ไหม
ได้ครับอ๋อเต้นกับคุณแม่นะฮะ
ครับผมออสน่ารักครับผมแสดงเป็นพ่อของบัวผันหรือว่าของน้องแอน ทองประสมครับผม
ขอบมือค่ะ
สวัสดีครับผมเต๋าบริษัทฮานะครับ เล่นเป็นเดือนะเป็นเพื่อนๆของพี่กัฟเขาครับเป็นเพื่อนของกัฟครับ
อภพรค่ะเล่นเป็นแจ้เป็นแม่ของขามเป็นแม่ของกลัฟนะคะ
ทางนี้ก่อนไหมทางนี้ก่อนไหมทางนี้ก่อนไหมแล้วต้องตรงกลางเป็นไฮไลท์ทางนี้ก่อนทางนี้กล้ามดีจ้ะ
สวัสดีครับออฟพุทธิพงศ์ครับเล่นเป็นหน่อครับหน่อเป็นหัวหน้าแก๊งของกัฟครับผม
อ๋อ อ่ะสบาย
สวัสดีค่ะเจนค่ะ เล่นเป็นแน่งน้อยค่ะ เป็นคนที่มาชอบกลัฟค่ะ
เฮ้ย ทำไมเสียงกระเพาะอย่างเงี้ย
เห็นเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะคะพี่เอก
สาบานสาบานให้ไฟลุกลงมา
สาบานให้สวยยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ อะไร
สวัสดีครับอาไทยครับ รับบทเป็น
เธอถ่ายไปกี่ปีแล้ว
หัวหน้า เวทีรำวงฮะ ผมความสำคัญของผมนะเรื่องนะผมขอพูดแค่นี้เกิดที่ผมและปิดที่ผมด้วย
เฮ้ย
ครับผม
ขาดไม่ได้ค่ะ
ห้าม spoil ค่ะเธออับตรงไหนบ้างเธออับตรงไหนบ้าง
จะให้พูดเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะก็อตจินะคะรับบทเป็นจันอาบนะคะเพื่อนของบัวผันค่ะ
เฮ้ ย ใครต่อดีเอ่ย
ฉันก่อนก็ได้ค่ะ ดิฉันก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เก็บเขาไว้ปิดท้าย
โอเค
สวัสดีค่ะแอน ทองประสมนะคะรับบทเป็นบัวผันอาจารย์ของพี่กัฟเขาค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมกลัฟ คณาวุฒินะครับรับบทเป็นไอ้ขามนั่นเองครับผม
ไม่ ครับ ต้องพูดเหมือนที่กลัฟเล่นเป็นขามเอาใหม่แนะนำเหมือนที่กลัฟเล่นเป็นขาม
สวัสดีจ้า ฉันขามนะจ๊ะก็วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ฉันจะดู10 รอบฉันจะดู10 รอบ
เธอพูดแล้วนะ
ฉันพูดแล้ว
เธอไปกดตั๋วเลยตอนนี้
ฉันพูดแล้ว
กดตั๋วเลย
เข้าฉาย 20 พฤศจิกายนนี้
แม่ดีใจมากที่ลูกอะ
ทำไมแม่
หน้าได้แม่เต็มๆเลย
น้าใครคะน้าถามได้แม่
ไอ้ขามหน้าได้แม่
จ้า
แล้วแม่ทำยังไงถึงออกมาเป็นขามได้อ่ะ
แม่ไม่จำอะไรไม่ได้
เห็นไหมบอกไม่เคยอ่ะ อ่ะต่อทีนี้เราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านต้องบอกเป็นส่วนสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับท่านแรกนะฮะขอเรียนเชิญนะครับคุณยอสฤกษ์ชัยนะฮะพวงเพชรนะฮะ Executive Producer ภาพยนตร์บัวผันฟันยับผู้บริหารบริษัทระลึกโปรดักชั่นจำกัดครับผม และท่านที่สองนะผู้กำกับของเรานะฮะคุณตุ๋ยพฤกษ์เอมารุจินะผู้กำกับภาพยนตร์บัวผันฟันยับครับ นะฮะ พี่ยอด จ๋าสวัสดีครับนะฮะพี่ยอดกับพี่ตุ๋ยนะครับถามถึงที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับที่มาแล้วก็เรื่องราวต่างๆเรื่องราวคร่าวๆเอาแบบคร่าวๆช่วยกันตอบ
ก็ เราเขียนเรื่องของคนที่เก่งแต่ไม่มีโอกาสกับอีกคนหนึ่งไม่เก่งมีแต่โอกาสสองคนเนี่ยได้มาเจอกันคนหนึ่งเป็นอาจารย์คนหนึ่งเป็นลูกศิษย์เขาก็เลยแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
ครับผมเรื่องราวคร่าวๆบ้าง
ก็พอมาเจอกันนะครับ มันก็เลยเกิดการ spark ขึ้นมาโดยที่ ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วไอ้ความรักครั้งนี้ที่มัน spark โดยอายุที่ต่างกัน แล้วก็ความสามารถที่มันต่างกันเนี่ย มันจะลงเอยท่าไหนแต่อีตาคนนี้เขาก็มีความที่จู่ๆเหมือนเขาจะหายไปจากชีวิตนางเอก
ครับ
ก็ต้องตามลุ้นกันว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตนางเอกได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเยี่ยมคุณคุยกันเท่านี้เหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ที่เหลือเป็นความบันเทิงซึ่ง
อ๋อ
เป็นมุกตลกต่างๆนานาเนี่ยครับ
เราไม่ spoil เพราะ
คือมันเป็นหนังของแก๊งของเจ๊บัวผันเนี่ยครับ
คุณกจิคะเรียนเชิญทางด้านนี้ค่ะเป็นพิธีกรช่วยด้วยกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> เพราะดิฉันไม่สามารถสัมภาษณ์คน
อันนี้
70,000 คนบนเวทีได้นะคะสัมภาษณ์คนเดียว
ไม่ ทานโทษอันนี้คือพูดเรื่องจริงใช่ไหมคะให้ดิฉันเป็นพิธีกร
ก็คุณแต่งตัวขนาดนี้คุณจะมายืนเฉยๆทำไมคะ
ก็เขาบีบมาค่ะ บอกว่าให้เอาเสื้อมาเปลี่ยนตอนท้าย
คุณถามต่อไปเลยค่ะเรานักแสดงให้เมาส์กัน เรานักแสดงนะว่าถึงบทบาทว่าฟันยับขนาดไหนคุณฟันคุณยับมากอ่ะ
ฟันดิฉันไม่ได้ยับค่ะ ฟันดิฉันแค่ออกมาข้างนอกนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
เมาส์กันหน่อยในเรื่องนี้ฟันกันยับขนาดไหนฮะคุณแอน
เออฟันเหรอก็ยับอยู่นะเพราะว่าเรื่องนี้บูมันเยอะไง
โอ้
มันแบบหลากหลายมากเลยอะแต่ส่วนใหญ่บทบูก็ไปอยู่ที่เขาเยอะเหมือนกันนะ
อยู่ที่
นี่คนนี้
ขามเหรอ
ใช่
ขามครับไหนขอดูการบู๊ขามหน่อยบู๊กับใครบ้าง
นี่
ถ้ายังไม่มีคู่บูมาบูกับพี่เอกได้เลยนะคะลองท้าเตะต่อยจริงได้
แค่นี้
อยากรู้ในเรื่องบู๊กับใครปกติ
เลยนะคะ
ส่วนใหญ่จะบู๊กับแก๊งซากุระข้างครับ
อ๋อซึ่งไม่ได้อยู่ในนี้
เขามีศัตรูของเขาเขามีศัตรูของเขา
ใช่ครับผม
คุณแม่มีอะไรเพิ่มเติม
มีอะไรเพิ่มเติม
คุยกับคุณแม่ดีกว่า
แม่พยายามจะสืบว่าตอนเนี้ยกลัฟเนี่ยเขาไปเล่นเรื่องอะไรบ้างแม่จะไปขอเขาเล่น
เพราะว่า
เพราะว่าของฟรีเยอะมากของเยอะมากเลย
เอา บรรยากาศในกองเป็นยังไงคุณแม่เวลาเราไป
โอ้โหถ้ากลัฟไปวันไหนนะขนาดอยู่หลังเขาเราโอ้โหร้านอาหารเต็มหมดเลย
หรอ คุณชักหรอ
10-20 ร้านอ่ะตอนแรกเราก็ไปขอซื้อก็บอกอ๋อฟรีฟรีค่ะมาของกลัฟ
อุ้ย
แม่ไปด้วยนะหนูเล่นเรื่องอะไรแม่ไปด้วยนะลูกแม่อยากไป
แม่กลับบ้านนะแม่กลับบ้านมาแม่กลับบ้านมาแม่กลับบ้านไหม
หา เขาจะให้ไหมล่ะ แม่ไม่กล้าเสี่ยง
ดูเหมือนพูดเล่น
พูดจริง
อยากให้เมาส์บรรยากาศในกองหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
ค่ะ
เรานำทีมเมาส์สิ
โอเคได้จริงๆแล้วเราคุณแอน ทองประสมอ่ะเขาจะบอกว่าชอบบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่คนตลกไม่ได้มียีนตลกอยากจะเรียนรู้เรื่องราวสนุกสนานจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาเป็นยังไง
จริงๆแล้วคุณแอน ทองประสมมียีนตลกอยู่